แลกหลักฐานทั้งหมด วันที่ 18 บ่าย 2ร้านกาแฟซอยข้างสนามบิน โต๊ะหัวมุมติดกระจก ห้ามเอาตำรวจมา
มันพร้อมแล้วค่ะ
ฉันเอง
ชวดล
แกอยู่ไหนเนี่ย พวกเรารอแกมานานมากแล้วนะ
ฉันก็ต้องดูให้แน่ใจก่อนว่าพวกแกไม่ได้ตุกติก พาตำรวจมาดักรอฉัน ก็ถือว่าทำตามข้อตกลงได้ดีนะ
ถ้าแน่ใจก็ออกมาได้แล้ว เราเอาเงินมาให้แกแล้วนี่ไง
วางไว้ตรงนั้นแหละ
หมายความว่ายังไง แกบอกว่าแกจะเอาหลักฐานมาให้พวกเราไม่ใช่เหรอ
ถ้าเราวางเงินไว้ เราจะได้หลักฐานได้ยังไง
ที่ใต้โต๊ะมีกล่องซ่อนอยู่ ในกล่องนั้นน่ะมีที่ที่ฉันเก็บหลักฐานไว้ อย่าวางเงินไว้นะ และถ้าฉันได้ที่ปลอดภัยเมื่อไหร่ ฉันจะส่งรหัสให้
แล้วพวกเราจะแน่ใจได้ไงว่าแกจะไม่ตุกติกหรือว่าหลอกพวกเราอะ
แกไม่มีทางเลือกนักหรอกนะ ฉันจะแนะนำให้ในฐานะทนายนะ ถ้าแกได้หลักฐานของฉัน มันจะมัดตัวนารี เป็นการการันตีว่าแกจะรื้อคดีสำเร็จแน่ๆ แต่ถ้าแกไม่มีหลักฐานพวกนี้ แกก็ต้องไปสู้ในศาลกันอีกหลายยก ส่วนปลายทางจะชนะไหม มันก็ต้องลุ้นเอานะ
โอเคงั้นก็ตามนั้น
เลือกได้ดี ออกไปซะ แล้วฉันจะติดต่อไป
พวกฉันวางเงินตามที่มันบอกไว้แล้ว อีกสักพักมันน่าจะเข้าไปหยิบเงินแล้วหนี
โอเค มันคงรอจนมั่นใจว่ามันรอดแล้วแน่ๆ มันถึงจะให้รหัสแก ถ้ามันนัดใกล้ๆสนามบิน ก็เป็นไปได้ว่ามันจะขึ้นเครื่องหนีไปเมืองนอก ฉันส่งคนไปดักที่สนามบินแล้ว
ฝากด้วยนะแบงค์
คิดว่ากูจะหนีขึ้นเครื่องบินไปสินะ ไอ้พวกโง่ มึงตามกูไม่ทันหรอก
จิตสะกดแค้นดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน31 และแอป oneD
สมัคร oneD พรีเมียมดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย